เมนูข้าวบดกล้วยหอมนะคะ ก็คือข้าวตุ๋นนะคะที่แม่เดียตุ๋นไว้นะคะแม่เดียตุ๋นไปประมาณ 30 นาทีนะคะ ใครอยากรู้วิธีการทำข้าวตุ๋นนะคะ ให้ย้อนไปดูคลิปเก่าของแม่เดียได้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่เป็นข้าวบดกล้วยหอมนะคะ คือตัวนี้นะคะ ถ้าคุณแม่รู้สึกว่ามันยังละเอียดไม่พอ คุณแม่สามารถใช้ตะแกรงในการบดได้นะคะ เดี๋ยวแม่เดียจะทำให้ดูนะคะ ใช้ส่วนฝานะคะ แล้วก็ใช้ตะแกรงนะคะ คุณแม่อย่าลืมเขี่ยตรงตูดมันด้วยนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ข้าวบดกล้วยหอมนะคะ ทำง่ายมากเลยนะคะ ตอนนี้นะคะที่ผักที่แม่เดียนึ่งไว้แม่เดียก็แยกไว้เป็นประเภทนะคะ เพราะว่า ถ้าเป็นเด็ก 6 เดือนนะคะ ยังจะต้องทานแยกกันอยู่นะคะ แต่ถ้าเกิด7เดือนขึ้นไปคุณแม่สามารถ ผสมผักได้แล้วนะ เดี๋ยวแม่เดียนะคะจะทำข้าวบดนะคะ อาหารลักษณะนี้นะคะจะเรียกว่าลักษณะหยาบนะคะ เหมาะสำหรับเด็ก 7 เดือนขึ้นไปนะคะ คุณแม่สามารถ ฝึกให้ลูกทานหยาบแบบนี้นะคะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นเม็ดนะคะ ข้าวเป็นเม็ดนะคะ ถ้าคุณแม่อยากให้ข้าวละเอียดนะคะ สำหรับเด็ก 6 เดือนนะคะ คุณแม่สามารถใช้ตะแกรงนะคะ ในการขูดอาหารอีกรอบนึงนะคะ ก็จะทำให้อาหารเนี่ยนะคะ ละเอียดขึ้นนะคะ เดี๋ยวแม่เดียจะโรยด้วยงาดำผงนะคะ ผงงาดำนะคะ เด็ก 6 เดือนสามารถทานได้แล้วนะคะ ก็งาดำจะช่วยเรื่อง บำรุงนะคะ กระดูกนะคะ ฟันนะคะ แล้วก็ทำให้ผมของลูกเรานะคะ ดกดำสวยงามค่ะ เมนูต่อไปที่จะทำนะคะ เมนูนี้นะคะจะไม่ใส่ข้าวนะคะ ก็จะใส่แครอทนึ่งแล้วก็มันฝรั่งนึ่งนะคะ แครอทเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่เป็นแครอทบดแล้วก็ มันบดนะคะ หรือว่าข้นเหนียวเกินไปคุณแม่สามารถใส่นมแม่ลงไปนะคะ หรือว่าใส่นมชงลงไปได้นะคะ เมนูต่อไปนะคะเป็น อะโวคาโดนะคะ ไข่แดงนะ เด็กที่อายุยังไม่ถึง1ขวบนะคะ ให้ทานเฉพาะไข่แดงนะคะ เสร็จแล้วนะคะแม่เดียจะใส่น้ำมันมะกอกลงไปด้วยนะคะ เป็นน้ำมันมะกอกแบบ Extra Virgin Olive Oil นะคะ ใส่ไปประมาณ1ช้อนชาค่ะ เมนูต่อไปนะคะจะเป็นเมนูไข่ตุ๋นนะคะ ที่เหมาะสำหรับเด็กอายุ 7 เดือนขึ้นไปค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะใช้แค่ไข่แดงนะคะ เพราะว่าไข่ขาวเด็กที่อายุต่ำกว่า1ขวบยังทานไม่ได้นะคะ คือทานได้แหละ แต่อาจจะทำให้น้องไม่สบายท้องนะคะ คุณแม่เอามือควักอย่างนี้เลยนะคะ ล้วงนะคะ แล้วไข่ขาวมันจะหลุดไปเองนะคะ นะคะ ได้ไข่แดงแล้วใช่ไหมคะ คุณแม่ก็ใส่เข้าไปในถ้วยอีกถ้วยหนึ่งนะคะ ส่วนไข่ขาวตัวนี้นะคะ เราเอาไปทานเองได้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ คุณแม่เติมน้ำต้มสุกลงไปสักประมาณ 1-2 ช้อนโต๊ะนะคะ เสร็จแล้วนะคะแม่เดียจะ ขูดแครอทนะคะ เพื่อนำไปตุ๋นกับไข่นะคะ แต่ว่าเราจะเอาวางไว้ข้างบนค่ะ ตัวขูดนะคะ มันจะมีอยู่สองอันนะคะ ตัวนี้จะขูดแบบละเอียด ตัวนี้จะขูดแบบออกแนวเส้นๆหน่อยนะคะ เดี๋ยวยังไงแม่เดียจะลองขูดทั้งสองอย่างเลยนะคะ นี่นะคะคือแครอทนะคะ เป็นแครอทดิบนะคะ ที่ยังไม่ได้เอาไปต้มหรือว่าไปนึ่งนะคะ พอมาขูดแล้วนะคะ ทั้งสองอย่างจะไม่เหมือนกันเลยนะคะ ตัวนี้จะละเอียดกว่านะคะ ตัวนี้จะละเอียดกว่าแต่ก็ไม่ได้แบบ จะละเอียดแบบเละเป็นโจ๊กนะคะ แต่ตัวนี้จะเป็นประมาณออกเส้นๆหน่อยนะคะ สามารถเอาไปทำผัดผักอะไรได้เลยนะคะ ตัวนี้ แม่เดียจะใช้แครอทตัวนี้นะคะ ในการทำไข่ตุ๋นวันนี้ค่ะ นี่คือไข่ตุ๋นนะคะ ที่แม่เดียนึ่งไปประมาณสัก5นาทีนะคะ เสร็จแล้วแม่เดียก็จะใส่แครอทลงไปนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไข่ตุ๋นแครอทนะคะ ทำง่ายมากเลยนะคะ ใช้เวลานึ่งไปประมาณ15 นาทีนะคะ ไข่ก็จะเด้งๆแบบนี้นะคะ ทำง่ายมากเลย เมนูต่อไปนะคะ เป็นน้ำส้มคั้นนะคะ เป็นน้ำส้มคั้นสดๆเลยนะคะ เด็ก 6 เดือนสามารถทานน้ำส้มคั้นได้แล้วนะคะ เพียงแต่ว่าก่อนที่คุณแม่จะ ทำน้ำส้มคั้นให้ลูกพยายามล้างส้มให้สะอาดนะคะ แม่เดียขัดด้วย เกลือนะคะ 1 ครั้ง แล้วก็ล้างน้ำเปล่าประมาณ 2-3 ครั้งเลยนะคะ ที่สำคัญนะคะ น้ำส้มนะคะ ถ้าจะทานให้เป็นประโยชน์นะคะ จะต้องทาน ที่มีกากตรงนี้ด้วยนะคะ กากใยตรงนี้ด้วยนะคะ เราก็พยายามบด ที่เป็นเศษเล็กๆนะคะ ลงไปนะคะ เพื่อให้ลูกได้ทานด้วยนะคะ ถ้าเป็นเด็กโตแล้วคุณแม่สามารถใส่แก้วได้เลยนะคะ ให้ลูกดื่ม ใส่หลอดให้ลูกดูดได้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำส้มคั้นสดๆนะคะ ให้ลูกดื่มหรือว่าทานตอนเช้าๆนะคะ จะทำให้ลูกได้รับวิตามินซีนะคะ วิตามินซีนี้ช่วยเรื่องผิวพรรณแล้วก็เรื่องป้องกันโรคหวัดนะคะ เมนูถัดไปนะคะจะเป็นเมนู น้ำมะเขือเทศนะคะคั้นสดนะคะให้ลูกทานตอนเช้าค่ะ คุณแม่ล้างมะเขือเทศให้สะอาดนะคะแล้วก็เดี๋ยวนำไปต้มกันค่ะใส่มะเขือเทศลงไปในน้ำร้อนนะคะ แม่ดีจะไม่เรียกว่าต้มเนาะอาจจะเป็นการลวกเฉยๆนะคะ นี่นะคะวิธีการนำมะเขือเทศไปลวกในน้ำร้อนนะคะจะทำให้ผิวมะเขือเทศนะคะมันเอาออกง่ายค่ะ เพราะถ้าเกิดว่าการปลอกนะคะมันจะ ปอกยากนิดนึงมะเขือเทศมันเป็นผิวลื่นๆนะคะ นี่นะคะเรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วนะคะ ก็หั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะเพราะว่าจะง่ายต่อการบดนะคะแล้วก็เอาคั้นน้ำมันออกเนาะ นี่นะคะ น้ำมะเขือเทศออกมาเต็มเลยต้องรีบใส่ละค่ะ เสร็จแล้วนะคะเราจะกรองนะคะ เอาเมล็ดนะคะเอาเม็ดมันออกนะคะแล้วก็เอาเศษที่เป็นชิ้นใหญ่ๆนะคะออก นี่นะคะ อันนี้เป็นตะแกรงนะคะแล้วก็ข้างล่างนี้เป็นฝานะคะ เทศคั้นสดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็เดี๋ยวเทใส่คุณแม่สามารถใช้ถ้วยตัวนี้นะคะได้เลยนะคะหรือว่าจะเทใส่อีกถ้วยหนึ่งก็ได้นะคะ สีสวยมากเลยค่ะ วันนี้นะคะแม่เดียขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะคะวันนี้อัดแน่นมากนะคะมีหลายเมนูมากๆเลยนะคะหวังว่าคงจะชอบกันนะคะแล้วก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับแม่ๆทุกท่านนะคะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe เป็นกำลังใจให้แม่เดียด้วยนะคะสวัสดีค่ะ